สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเจ้าละเกษตรทุกท่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มืดคักขนาด สิอันมื้อนี้สิมาเว้าเรื่องอันกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องสู่พี่น้องฟัง อันสวนสบายดีกับปลูกไว้เนาะก็บ่ได้ใส่อิหยังดอกพี่น้องใส่แต่ ใส่แต่ขี้หมูเนาะ ขี้หมูกินหัว ขี้วัวกินใบ ขี้ไก่กินผลมันบ่ แต่ว่าขี้ไก่บ่มีพี่น้อง ก็เลยขี้งัวก็ใส่บ่ได้เพราะว่าสิเป็นหนอนก่อ ก็เลยเป็นขี้หมูแทน ต้นเขาก็เลยใหญ่เด้บัดนี้พี่น้องต้นเขาก็เลยใหญ่โค่นใหญ่เด้บัดนี้เพราะว่า ขี้หมูกินหัวนะพี่น้อง โค่นโค่นนั่นโค่นกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องก็เลยใหญ่เนาะ บาที่นี่สิเว้ากล่าวให้พี่น้องฟังว่า อันกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องเนี่ย เป็นหยังคือบ่ได้ตัดอยู่ต้นให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมืดพี่น้องมืดมืด มืดแล้วบัดนี้ก็เลยบ่ได้ตัดอยู่ต้นให้เบิ่งเด้อเพราะว่ามื้อนี้ไปปลูกบักพร้าวน้ำหอมเด้อ ไปปลูกพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วดำเนินสะดวก สร้างมาได้อาทิตย์หนึ่งก็เลยซ้ำไว้แล้วก็ แข็งแรงเราก็เลยไปปลูกนะพี่น้อง มื้อนี้ปลูกยี่สิบต้น แล้วบัดนี้ก็เลย โอ้ยคือพ่อว่าอันอันพ่อบ้านเราเอารถยนต์ไปนะเราเอารถยนต์ไปค่อยสิเอามาได้เพราะว่าธรรมดาสวนสบายดีขี่ขี่มอเตอร์ไซค์ห้างไปนะ อันบ้านนี้อัน ขี่มอเตอร์ไซค์ห่างทางลูกรางไปเนาะไปที่นี่อัน กล้วยนี่ธรรมดานี่ต้องให้เขาได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้องเขาตัดนะ แต่ว่าสวนสบายดีตัดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เป็นหยังค่อยค่อยตัดร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ยากมือนั้นยากมือนี้ อันพ่อบ้านเราบ่ได้เอารถยนต์ไปก็สิตัดเราก็จะสิเอามาจังใดบัดนี้พี่น้องบ่มีวิธีที่สิเอามา บัดนี้นี่เจ้าของก็เลยโอ้พ่อบ้านเราเอารถไปพอดีสวนก็เลยว่า เออเอาเอาขึ้นรถให้น้ำแน่ว่าสั่นเราขนมะพร้าวไปให้นะเอาขึ้นรถให้น้ำแน่ ก็เลยตัดกล้วยย่ามมืดก็เลยบ่ได้ตัดให้พี่น้องเบิ่งได้อบัดนี้พี่น้องกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องเด้อค่ะเด้อ อ่องปองแองแปงคือคนปลูกนี่แหละพี่น้องคนปลูกก็อ่องปองแองแปงจังซี่ละร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อนี่ ธรรมดาเราต้องตัดประมาณแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสวนตัดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเป็นหยังคือรู้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ สิมีลูกหนึ่งพี่น้องที่เขาสุกเด้อสุกเอง สิมีลูกหนึ่งที่เขาสุกเองกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องเนี่ย บานี้สวนสบายดีกะสิทำการ ปาดออก ว่าสิสร้างเมียดปาดกล้วยไม่อยู่ได้พี่น้องเห็นมันปาดแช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 ดอยู่ในเน็ตนะเอาดีเอาดีเอาดีเด้ ปาดงามงามเนาะสวนสบายดีก็สิใส่เมียดอันนี้แหละ พุ่นน่ะสามดวงพุ่นน่ะพี่น้องกล้วยเครือเดียวสามดวงเมียดดวงใดบ่เข้าควงถิ่มควงถิ่มจังซี่นะพี่น้อง บาดที่นี่ สวนสบายดีก็สิมาตัด ตัดแล้วติสิเว้าสู่ฟังผู้ใดสิได้กินบ่เนี่ย สิส่งไปลูกชายเด้อพี่น้องเด้อสิส่งไปลูกชาย สิส่งไปลูกชายชลบุรีเด้อค่ะ กล้วยน้ำว้าเลยเด้อค่ะปลอดสารได้ส่งไปลูกเด้อค่ะค่าส่งบ่แพงเด้อค่ะอันส่งแฟตนี่แค่ห้าสิบห้าบาท มาที่นี่ก็สิส่งไปลูกชายสามหวี เพราะว่าอันสมาชิกคุณครูอยู่โรงเรียนหลายคือสิสามสี่หวีนี่แหละพี่น้อง ก็สิส่งไปสี่หวีก็สิจงไว้บ้านห้าหวีพี่น้องก็สิเอาไปเฮียนยาย หวีหนึ่งแล้วก็เฮียนยาย ที่เลี้ยงลูกชายนั่นอีกหวีหนึ่ง นี่แหละสมาชิกของสวนสบายดีเด้อ ก็สิส่งไปให้ เจ้าของก็สิเหลืออยู่สองหวีเท่านั้นแหละพี่น้องกล้วยเครือนึงสิเหลืออยู่สองหวีจะว่าสิได้ขายเด้อพี่น้องแจกไปแจกมาบ่ได้ เจ้าของเหลือไว้กินเจ้าของสองหวีพี่น้องหวีกล้วยบดสี่หวีหนึ่ง แต่ว่าว่าสิเฮ็ดกล้วยตากจักสองหวีว่าซั่นสิเหลือพอสามหวีบ่พี่น้อง บ้านนี้สวนสบายดีกะเดี๋ยวมีเวลาสิเฮ็ด โอ้ยกล้วยตากมันเฮ็ดถ่ายวิดีโอถ่ายยากหลายมื้อหลายเว้นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสวนสบายดีว่างๆก่อนสิเฮ็ดกล้วยตากให้เบิ่งเด้อ อันสิเฮ็ดกล้วยตากให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็เฮ็ดกล้วยสาบเนยสาบน่องสาบเนยไปจังซี่นะพี่น้อง แปรรูปแต่ว่าสวนสบายดียากแต่น้ำสวนบ่มีเวลาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าก็สิเฮ็ดกล้วยสาบเนยแต่ว่าแนวง่ายที่สุดกล้วยตากก็ เฮ็ดไว้สิกินเจ้าของอยู่ดอกพี่น้องเฮ็ดไว้สิกินเจ้าของอยู่ของบ่มีเวลาถ่ายคลิปแม่พี่น้อง ก็ พี่น้องก็อยากปลูกก็ปลูกเลยเด้อพี่น้องกล้วยน้ำว้ามะลิอ่อง สวนสบายดีก็สิปลูกอยู่มื้ออื่นก็สิ อันพอดีเอาเอาบักพร้าวน้ำหอมไปบ่พอต้นหนึ่ง ก็สิเอาไปปลูกให้มันแล้วมื้ออื่นต้นหนึ่ง แล้วก็สิไปขุดกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องปลูกอีกประมาณสี่ต้นนี่แหละพี่น้องปลูกให้มันเต็มสวนน่ะนะ ปลูกให้มันเต็มสวนค่ะเป็นพี่เลี้ยงบักพร้าวไปแต่ว่าพี่เลี้ยงบักพร้าวอีกอย่างหนึ่งก็คืออ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรีห้าสวนแต่เป็นพี่เลี้ยงบักพร้าวไปเลยในตัว แล้ววันนี้คันบักพร้าวใหญ่เนาะอีกสองสามปีบักพร้าวใหญ่ก็สิได้ลูก อ้อยคั้นน้ำออกเสียนะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งในสวนสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเพื่อมีคลิปวิดีโอด้านใดก็สิ อันสิได้พี่น้องเบิ่ง บัดนี้ก็สิทำการปาดกล้วยเด้อพี่น้องปาดกล้วย บัดนี้สิปาดกล้วยพี่น้องเบิ่งเนาะ อัน บ่มีอันนั้นเด้อพี่น้องบ่มีมีดช็อตช็อตช็อตคือเพิ่นเด้อ สิปาดแบบบูบูของเจ้าของนี่แหละ ปาดไปจากทางใดเด้อพี่น้อง เพื่อนสบายดีเคยเคยปาดจากก้นไปไหม ก็สิมีอัน เสียงอันรบกวนในจังน้อยเด้อพี่น้องเด้อ มีสามลูกพี่น้อง อันกล้วยขวดนี่แซ่บๆเลยนี่พี่น้องแต่มันเป็นเฮ็ดเชิงการค้าเพิ่นตัดถิ่มเด้อนี่เด้อ สวนสบายดีบ่ตัดถิ่มเด้อบ่ได้เฮ็ดเชิงการค้า เฮ็ดไว้แต่กินเจ้าของ พี่น้องอันเวลาตัดกล้วยพยายามอย่าให้ถือหน่วยกล้วยเด้อพี่น้องแต่ว่าสวนสบายดีก็ อันนี้ อันที่เก่าเด้อเนี่ยพี่น้องอันที่เก่า สวนสบายดีก็เฮ็ดไปตามแบบฉบับเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าระวังแต่ว่าอย่าให้ถือลูกลูกกล้วยเขานั่นน่ะหน่วยกล้วยเขาน่ะพี่น้อง โอ้ตัดฝีมืออยู่เลยล่ะพี่น้องบ่ถือหน่วยกล้วยเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิตัดงามๆเพราะว่าสิส่งไปลูกไส้เนาะ นั่นเห็นบ่ เบลอบลาเลยพี่น้อง บักง่ายเลย ตัดอีกก่อน มันต้อง มันต้องจับตรงสิเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อนสบายดีก็บ่ค่อยบ่ค่อยเล่นกับกล้วยนะ นี่พี่น้อง งามพี่น้อง กล้วยปลอดสารเป็นพ่อสำนีแหละพี่น้องเอ้ยบ่งามหลายดอก งามสำหรับสวนสบายดี สวนสบายดีก็ว่างามแล้วเนาะของเจ้าของมันบ่ โอ้ยถือหน่วยซะเนาะ อัน สิได้อันสร้างอันนั้นมาอยู่ดอกพี่น้อง สิได้สร้างมีดอันช็อตช็อตช็อตคือเพิ่นมาอยู่ดอกพี่น้อง สวนสบายดีสิสร้างมาอยู่ดอกนี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่สิเว้าสู่พี่น้องฟังบัดกล้วยเป็นหยังคือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ นี่คือกล้วยสุกนี่คือเอาเขาเอิ้นว่ากล้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่กล้วยสุกเองเนี่ยเขาเอิ้นกล้วยร้อยเปอร์เซ็นต์แบบบ่ต้องบ่ม ฮะ มาแล้ว โอ้บ่ได้มาตัวเสี่ยงอะนะสองทุ่มบ่ สองทุ่มแรงสองทุ่ม นี่พี่น้อง ปาดให้พี่น้องเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ โอ้ย ก็บ่เลี้ยวไว้บัดนี้เด้พี่น้องปาดกล้วยนี่เนาะ โอ้ย ถือเท้าเจ้าของพี่น้องเอ้ยเท้าบาดเจ็บ งามบ่พี่น้องงามบ่ ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งให้สวนสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อมีคลิปวิดีโอด้านใดสิได้ปิ้งปิ้งปิ้งให้เบิ่งเด้อ สิได้ไปล้างอยู่เด้อนี่พี่น้องเพราะว่าสิส่งไปลูกไส้ สิเอาหวีงามๆส่งไป หวีบ่งามเอาไปกินเจ้าของ งามสุหวีแล้วว่าพี่น้อง ก็งามสุหวีนั่นแหละบ่มีหวีใดบ่งามดอก งามสุหวีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าหวีพี่น้องสิบพุ่นน่ะ สิบหวี สามลูกได้เลยสิบหวี บ่ให้ผู้ใดกินได้เลยสวนสบายดีสิกินแซ่บกว่าหมู่ได้เลย แซ่บกว่าหมู่เด้อพี่น้อง อันหวีไทยนี่ หวีลูกกอกนี่แซ่บกว่าหมู่ สวนสบายดีปาดย่ำใดบ่เคยผู้ใดกินเด้อพี่น้องเลยสวนสบายดีกินผู้เดียว เดี๋ยวสิอันซื้อมีดอัน ปาดช็อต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 คือเพิ่นว่าไว้อยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่ากับฝีมืออยู่เด้บ่ถือเห็นบ่ ฝีมืออยู่เด้นี่เนาะ ย่องเจ้าของ ย่องเจ้าของเด้นี่พี่น้อง โอ้ยเหลืออีกสองหวีโอ้ยแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วแล้ว กูจังนึงเบิ่งอัน เบิ่งยาป้องกันโควิดพี่น้อง เบิ่งยาแก้โควิดว่าซั่นพ่อบ้านว่า ยาแก้โควิดว่าซั่นโอ้ยโควิดระบาดหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่อันแม่นบ่มีกินก็บ่ได้ซื้อเด้อพี่น้องเอ้ยนะ สวนสบายดีนะ ไปซื้ออยู่ดอกว่าอย่างเกินบักลำไยกับหัวตะปลูก กับข้าวกับหัวตะได้ สองปี ก็รู้ ที่สองปีนั่นก็บ่มีหลายต้นดอกพี่น้องมีสี่ห้าต้นหนึ่ง เพราะว่าปลูกไว้มันติดแล้งเนาะ เขาก็บ่ได้รดน้ำเต็มที่เพราะอะไรมัน เจ้าของก็มาป่วย กล้วยนี่ก็ยังบ่ได้เต็มที่เด้ ที่งามๆนี่ก็มี ประมาณสิบกว่าๆหนึ่ง นี่พี่น้องหวีแรกมันสิบ่งามเด้อพี่น้องกล้วยนะ กล้วยงามนี่สิหวีสองหวีสามหวีสี่หวีห้า มันสิงาม นี่แหละพี่น้องเอ้ยเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว บ่ไปกินเด้อนี่เด้อ กล้วยที่หวีที่สิบเด้อนี่บ่ผู้ใดกินได้เจ้าของสิกินแซ่บหลายเด้อนี่อ่องลองแองแรง ขอบคุณพี่น้องที่รับชมรับฟังหลายๆเนาะ เพราะว่านี่แหละแล้วเราพี่น้อง แล้วแล้วเสียนเสียเอาไปล้างน้ำก็ได้พี่น้องล้างน้ำก่อน ล้างน้ำแล้วบัดนี้สิส่งไปลูกไส้มืออื่นล้างน้ำพึ่งไว้ก็ได้พี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่รับชมรับฟังกันมาตลอดเนาะขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ